เดี๋ยวดูบอล
ว่า ตาเริ่ม
อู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 
ตกไฟไหม
แพทเป็น เป็นติดตรง ชอบชื่อแบบ
ก็เบรกมากหรือมันแสบตามากไป
แสบใช่ไหม
ใช่ป่ะ ไม่รู้
สวัสดี
สวัสดีครับพวกเรากี่หมื่นฟ้า
อุ้ย
มี sound effect ด้วย
แฟนคลับเชียร์อยากถามความรู้สึกรู้สึกยังไงที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของไอคอนสยาม Pride Month ปีนี้
ครับก็เป็นรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรามากๆเลยครับ ที่จะได้มาแบบได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็แบบได้มาเล่นกิจกรรมพี่ๆแฟนๆครับผม ก็คือแบบวันนี้ก็จะเป็นแบบงาน fan meet ของพวกเรานะครับเราก็จะได้แบบโชว์แล้วก็มา เล่นกิจกรรมกับพี่ๆทุกคนเลยครับแล้วก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ดีในวัน Pride Month ด้วยครับที่เราจะได้เฉลิมฉลองความเป็นตัวเอง ในแบบของตัวเราด้วยครับ
Yes sir.
ค่ะซีรีส์ของเราอ่ะถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่พูดถึงความหลากหลายทางเพศเนาะเราอ่ะมีแบบเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจหรืออะไรฝากถึงเดือน Pride Month นี้หน่อย
ครับผมก็พวกเราก็ขอเป็นอีกเสียงหนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบซีรีส์ที่เราเล่นเนี่ยก็แบบ มีการแสดงถึงแบบความที่แบบกล้าเป็นตัวเองแล้วก็ เรียกว่าไงอะความกล้าเป็นตัวเองแล้วก็แบบความหลากหลายอะครับก็อยากจะฝากถึงพี่ๆทุกคนนะครับว่าแต่ว่าอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองได้เลยครับ เพราะว่าแบบมันไม่มีความแบบไม่มีผิดนะครับก็ทุกคนก็เป็นตัวเองได้เต็มที่เลยนะครับ
พูดถึงโปสการ์ดที่เราทำกันในวันนี้ เป็นครั้งแรกกับของกลุ่มเราแล้วก็ทำกับไอคอนสยาม มีความพิเศษยังไง แล้วก็อยากให้แฟนๆจดจำอะไรจากงานนี้บ้าง
ครับผมก็ตัว photocard นะครับก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ collab กับทางไอคอนสยามครับก็คือตัวการ์ดเนี่ยชุดที่พวกเราใส่ก็คือจะแบบมีสีสันที่สดใส
อืม
แล้วก็คือตัว box set เนี่ยก็คือแบบคือสีสันก็สดใสเหมือนกัน
ใช่
คือทั้งข้างนอกข้างในคือสดใสหมดเลยนะครับ ก็ จะมีทั้งแบบ แบบเหมือนกล่องสุ่มเลยคือการ์ดที่
เรียกว่า Secret
อ่ามี secret ออกมา แต่ตัว secret เนี่ยจะแบบ
มีลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็น ซึ่งวัสดุที่ทำตัว secret นะครับก็จะไม่เหมือนกับตัวอื่นเหมือนกัน
อ่า
จะแบบเป็นแบบ จะแบบวาวๆหน่อยเป็นแบบมันๆเป็นอะไรนะ
พี วี ซี อะ
พี วี ซี
ใช่แล้วก็
ใช่
เรียกว่ามีมีความแบบแข็งแข็งที่แบบว่าให้มันแข็งแรง
ใช่ แบบว่าวิบวับวิบวับ
อ่าใช่
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงตอนบรรยากาศการถ่ายทำ
ชื่องาน
เดี๋ยวฝากเรื่องการฝากฝากชื่องาน
อ๋อครับผม เอ่องั้น เอาเป็น สวัสดีครับพวกเรากี่หมื่นฟ้าแล้วเราอยู่ในงานไหมครับ
ฝากฝากงานนี้หน่อย
ขอฝากงานขอฝากงานได้ครับผมครับก็ขอฝากงานไอคอนสยามสามสองหนึ่งครับก็ขอฝากงานไอคอนสยาม Pride Out Louder ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ
เย้
เย้
อันนี้เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันครบเจ็ดคนในรอบ
ไม่ไม่นานครับจริง
ไม่นานครับไม่นาน
สำหรับที่แฟนๆ
ๆอ่ะ
ไทย
สำหรับเมืองไทยก็ถือว่า
นาน
นาน
มาก
โอ้สุดท้ายนี่คือ
แฟนมีไหม
ใช่ไม่
ไทยปะ
Final อี พี หรือเปล่าแบบ Special อี พี สาม
Special
ใช่ไหม
หรอมันมันมีเหมือนเหมือนกันไหมปะ
Special Final
fan meet มันหลังหลัง special ป่ะ
ไม่ Special หลัง
หมายถึงว่าในไทยใช่ไหม
ในไทยหรือว่า
ใช่
fan meet หลังเหรอ
งั้นก็เป็นว่า fan meet ล่าสุด
สักเรียกว่าผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควรนะ
ใช่ใช่
อืม
เป็นยังไงไหมตื่นเต้นกลับมารวมตัวกันเพื่อเจอแบบแฟนๆชาวไทย
อุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็คือเอาจริงๆแบบเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มารวมตัวแบบนี้ด้วยกันอยู่ที่ไทยครับ ก็แบบคิดถึงในความดื้อและความซนของแบบน้องๆทุกคนเลยครับ
ใช่ยกเว้นกล้องคนหนึ่งเพราะว่ากล้องแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยที่สุดใน
ไม่ ไม่ไม่ไม่คือตัวพี่อะเรียบร้อยสุดแต่ตัวน้องอะไม่เรียบร้อยเลยดื้อมากคือวันนี้แกล้งพี่ไปประมาณห้าสิบรอบแล้ว แต่งหน้าก็ยังแกล้งพี่อยู่
ไม่ได้แกล้งเลย
ใช่ไหมทุกคน
อ่าใช่ใช่ใช่
ผม
ผมข้างพี่อยู่แล้วโบอย่า
ไม่ผม
พวกเลยเหรอคุณเป็นพวก
แต่ผมก็เห็นเห็นแบบพี่โทแกล้งกล้อง
เห็นไหมล่ะฝั่งนี้เป็นทีมกล้องแน่นอน
แต่พี่แต่พี่ก้องแกล้งเยอะกว่า
ใช่ใช่
เรียบร้อย
โอ้โหน้องชาย
ไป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 ตรงนู้นไปตรงนู้นโอเคมา
ไม่เอาสิ
อย่างนั้นไม่ดีแต่จริงๆแล้วล่าสุดพวกคุณก็เพิ่งแบบไป fan meet ต่างประเทศรวมตัวมา
ใช่ครับ
สนุกไหม
อุ้ยสนุกมากเลยครับผม ได้เจอแบบได้เจอพี่ๆแฟน inter fan เยอะมากเลย แล้วคือแบบได้ยินเสียงเชียร์ของพี่ๆแบบดังมาก ดังแบบ
ก็คือ
ลั่นฮอเลยตึกสั่นเลยครับ
จริงป่ะ
จริง จริง ๆ แล้วคือแบบเราแบบได้ไปทำกิจกรรมด้วย
อ่าใช่
สนุกมากๆครับ ก็คือแบบมันจะมีวันว่างของพวกเราวันหนึ่งอยู่
เราก็เรียกว่าไปเรียนรู้ culture
ใช่ครับแบบได้ไปลองกินอาหารแบบได้ไปเที่ยวแล้วก็แบบได้ไปเดินเล่นครับ คือบรรยากาศที่นั่นแบบดีมากๆเลยครับแล้วก็แบบต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆมากเลยครับที่มอบความรักให้กับพวกเราครับผมก็คือแบบเราเข้าไปปั๊บเจอแบบแฟนโปรเจกต์เลย
ใช่
ใช่
แบบพี่ๆน่ารักมากเลยครับ แล้วก็แบบขอบคุณพี่ๆมากจริงๆเลยครับที่แบบมาหาพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าครับ
ใช่ครับ
ถามน้องเล็กสุดดีกว่าแพทติเป็นไงคะ ไป fan meet กับพี่เป็นยังไงบ้าง
ไหนแบบว่าพี่ๆเลี้ยงดูดีหรือเปล่าไหนลองเล่าสิ
ก็ fan meet ต่างประเทศครั้งแรกนะครับ ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ต้องแบบวันที่แบบว่างนี่ก็คือแบบได้เที่ยวกับพี่ๆเต็มที่เลย แล้วก็มี
พี่น่ารักมาก
พี่ๆน่ารักมากแบบช่วยกันเลี้ยงผม หรือว่าผมเลี้ยงพี่ก็ไม่รู้
บอกพี่ไปเลยว่าพี่ตีเลี้ยงดีขนาดไหน
โอ้โห
ดีกว่าการไปครั้งนี้เราคิดว่าในหกคนใครคือคนที่เราพึ่งพิงได้ที่สุดถ้าเกิดเราตกระกำลำบาก
น้องแพทใครนะครับ
ถ้าเราลำบากเราจะเลือกพึ่งพิงใคร
พี่ตี
อาจจะเป็น
พี่ตีหรือเปล่า
อาจจะเป็นพี่เซฟ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นคนเดียวที่อยู่กับผม
เป็นคนเดียวที่อยู่เออ
ฮะ
แน่ใจ
เอาแล้ว
เอาเออแล้วที่ว่าเราไปด้วยกัน
ถ่ายรูปให้ล่ะ
ถ่ายรูปด้วยกัน
ที่พี่ถ่ายรูปให้อ่ะ
พี่เซฟนอนกับผม
อ๋อ
คุณดูฝั่งนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่พอใจแล้วนะ
อะไรอะไรครับ
ขอโทษครับ
ไม่ดีนะครับ
แต่ทุกคนก็ดูแลดีหมด
อ่า
แต่พี่เซฟพิเศษหน่อย
เรียกได้ว่าถ้าเรามีปัญหาเราจะโทรหาพี่เซฟคนแรกเพื่อมาช่วยเรา
ใช่ครับใช่
มันก็เหมือนเรียกว่าแบบว่าเป็นน้องเล็กไงแล้วเราก็แบบเออเอ็นดูก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ก็แบบเรียกว่าทุกคนก็ช่วยๆกันแบบว่าคอยดูแลน้องแพทริกครับ
แล้วตีกับปอล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ไปแบบรวมกับเพื่อนๆมา
สนุกนะฮะ
ใช่ก็
อ่ะยังไงคะสนุกเลย
ไม่ก็ได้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 กลับไปร้องเพลงกับพี่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ ได้กลับไปดื้อกันอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ย
ไม่จริง
ตีอะดื้อคนเดียวเลย
ใช่
เอาเอาจริงๆพวกพี่เรียบร้อยอยู่คนเดียว
ไม่จริงนะพอไปพอไปถึงที่ตปทแล้วเนี่ยคือพวกเราแบบทำคอนเทนต์กันแล้วแบบตีนี่คือเรียกพี่ๆมาทำคอนเทนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่แล้ว
คอนเทนต์อะไรนะ
ฮะ
คอนเทนต์อะไร
เออนั่นสิคอนเทนต์อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องรอดูเรายังยังไม่ได้ลง
ใช่
ใช่ไม่ได้ลงเลยใช่
ใช่
แต่ว่าสนุกครับไป
ไอ้นั่นเหรอ
อันนั้นแหละ
ยังไม่ได้ AirDrop ให้
จริง
ทีมงานเลย
ได้ไป enjoy กับเพื่อนๆได้ไปเที่ยวนู่นนี่
แล้วอูกับเซฟอะคะ
อะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อมันครับ มันมากเอ้า
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อเรียกว่าแบบพี่ๆต้อนรับดี ใช่ แล้วก็แบบว่า enjoy กับพวกเรามากแล้วก็แบบว่าเพลงไหนหรือว่าโชว์ไหนที่แบบพวกเราขึ้นไปโชว์ก็แบบว่าพี่ๆก็ส่ง
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ส่งเสียงให้แบบพวกเรากันแบบเยอะมากดังมาก
เอาจริงแบบรู้สึกอบอุ่นมากครับที่ไปเพราะว่าคือแบบว่าพี่ๆเขาแบบว่าคอยแบบเพื่ออะไรแบบถึงเราจะไม่ตลกอะไรเงี้ยเขาจะขำให้ ด้วยอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเช่นที่เราคิดว่าเราทำแล้วไม่ตลก
大家好
อะไรนะ
大家大家好
ไม่ใช่ยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อ
ไม่ได้เคยทำ
พี่ทำ
จริงปะ
เออที่พี่ทำอย่างเงี้ย
ว่าพี่อู๋กะแบบว่าอันนั้นคือจริงจังปะตอนที่ทำอ่ะ
อันไหน
ที่พี่แนะนำตัว
แนะนำตัว
แนะนำตัวแนะนำตัว
ผมว่าพี่อู๋ทำอะไรก็ตลก
ไม่พี่พี่พี่เจิ้นพี่เจิ้นนี่เป็นล่ามคอยท
อ๋อ
แต่จริงพี่อู๋ทำอะไรก็ตลกอยู่แล้ว
ใช่
เออ
ำแต่ไม่ตลอดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ค่อนข้างที่จะบ่อย
เนี่ยอันนี้ตลก
จริงหรือเปล่าคะเซฟอู๋ทำอะไรก็ตลกหรือเปล่า
เออจริงๆก็ซึ่งก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าก็น่ารักดีใช่ว่าแบบว่าเป็นเป็นมุมที่แบบคลายเครียด
อ๋อ
เครียดเลย
เครียดเหรอ
แล้วโทมัสก้องอะค่ะเป็นยังไง
ครับผมก็สนุกครับได้ไปกับแบบว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยเพราะว่าเราแบบไม่ได้รวมตัวกันมาเป็นเวลานานพอสมควรเลยแหละก็ดีใจที่แบบได้กลับมารวมตัวกันก็คือ รู้สึกว่าพวกเราก็ยังมีความคิดเหมือนเดิมที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าลักษณะนิสัยเหมือนเหมือนกันแล้วพอมาอยู่รวมตัวกันมันก็เลย enjoy เป็นพิเศษครับ
อบอุ่นนะอบอุ่น
จริงแล้วแบบพี่ๆแฟนๆก็แบบว่า ส่งเสียงเชียร์พวกเราตลอดแบบมีเพลงหนึ่งที่เราแบบร้องที่แบบไม่ใช่เพลงภาษาไทยด้วย
อ่า
ถึงพวกเราจะร้องผิดร้องถูกแต่ว่าแบบพี่ๆเขาก็แบบว่า
ช่วยร้อง
เราสุดท้ายว่า
ร้องดัง
เก่งมากเก่งมากก็คือแบบพี่ๆเขาแบบให้กำลังใจพวกเราด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อยากถามว่าเพื่อนๆรู้สึกแบบอิจฉากล้องไหมเวลาเขาไปไหนเขามีแฟนคลับโนหนึ่งบินตามเขาไปด้วยตลอด
แฟนคลับโนหนึ่งเหรอครับ
เออ
อ๋ออ๋อพี่ก้องทำให้ดูหน่อย
อ๋อ
รู้จักดีเลยฮะ
ขอที่หน่อยครับ
ทำไมคะ
อ่าฮะ
อ๋อรู้แล้ว
สมมติอันนี้เป็นกล้อง
เสื้อ
เซฟมีแฟนคลับโนหนึ่งไหมคะ
ครับผมเอ่อก็แบบอยากอยากอยาก support น้องอยู่ตลอดครับผมแบบคือวันนั้นก็เห็นว่าเออแบบน้องแบบไปโซโล่งานเดี่ยวอย่างนี้ก็แบบอยาก support ครับ
แล้วทีมอื่นนะทีมอื่นมีแฟนคลับโนหนึ่งไหม
มีฮะมีมีหรือเปล่า
อุ้ย bro bro คิดท่ายังคิดท่ายัง
ท่าไหน
อยากอยากได้เสื้อเหรอ
เอออยากได้เสื้อเหมือนกัน
แล้วคุณอยากใส่ของใครล่ะคะ
ฮะ
คุณอยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใครล่ะคะ
เดี๋ยวเป็นแฟนคลับโนหนึ่งพี่ป๋อ
เออ
แล้วเอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอขอท่าหน่อยได้ปะ
แฟนคลับโนหนึ่งของแต่ละคนหน่อยเออถ้าเป็นแฟนคลับโนหนึ่งของแบบนี้แล้วน้องตีจะมีแฟนคลับโนหนึ่งไหมล่ะ
อุ้ยเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นให้เลย
อ่ะเป็นให้เลย
เออ
ไหนทำไงเออ
เออ
นี่
เออ
แล้วแล้วแล้วนู่นนะครับอยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใครหรือเปล่า
โมโมคาดหวังไหมคาดหวังไหม
ก็ต้องของน้องเซฟอยู่แล้วสิ
เฮ้ย
จะเป็นใครไปได้ล่ะ
แฟนคลับโนหนึ่งของเหมียวเขาทำท่าเหมียวปะ
คืออาจจะไม่เหมียวไงผมจะแบบ นี่โชว์เสื้อ
อ๋อถอดเสื้อแล้วก็โชว์เสื้อ
เราเราเซฟล่ะ
ของเซฟเหรอ ก็เป็นขับโนหนึ่งพี่อู๋ใช่ไหมของพี่อู๋ต้องนี้เลย ดึงออกมาปึ๊บอย่างนี้
ร้อนเหรอลูก
ร้อน
นี่
เออเฮ้ย
โอ้โห
แล้วแพ้อะมีปะ
แล้วแพทอ่ะแพทจะถ้าเลือกได้อยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใคร
ก็
พี่บอก
ไม่ได้เราที่คุณมีเราเรียก
อาจจะเป็น
แฟนคลับโนหนึ่งพี่ออฟละกัน
ครับ
ถ้าเป็นแฟนคลับโนหนึ่งพี่ออฟชัดจะทำไงโยนทิ้งเลย
ไม่ใช่โยนให้โยนให้ทุกคนเห็น
ไม่นะเขาเรียกว่าชูหรือเปล่า
ชูชู
ใช่
ชูอันนี้เรียกว่าชูอันนี้เรียกว่าชู
ท่าชูแบบ
คือถอดมาแล้วก็วิ่งสไลด์เข่าทีนึงก่อน
แบบว่า my father
Yeah.
เนาะเดือนนี้นอกจากจะเป็น Pride Month แล้ว ก็มีแบบเดือนเขาจะเปิดตัวอะไรก็ไม่รู้หกคน
เฮ้ย
ขอ spoil จากเจ็ดหนุ่มหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอครับ
มีอะไรอะ
ไม่รู้เรื่องเลยหกคนคืออะไรเหรอครับ
ของคนอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ขอขอ spoil หน่อยสิบอยแบนด์ดูมันดีมีใคร spoil อ่ะทีละคนเลยละกัน
อ๋อ
เวลาเข้าห้องดำจะได้เป็นหมู่นะ
จริง
จริงเอาเลยติเริ่ม
มีแบบพี่คนหนึ่งที่เขาแบบ เป็นพ่อครู ใช่คนนั้นอยู่อยู่หนึ่งในบอยแบนด์นะ
เฉลยไปก่อน
อันนี้ไม่น่าเชื่อสุดแล้ว
จริง
สามคำมาเออ
ๆสามคำสำหรับคนในบอยแบนด์
เออ
รวมรวมภาพรวม
เท่มากๆอืม
อ่ะพี่ป๋อ
เด็กที่สุด
มีสีผม
โอ้ย
ต้องเจอแล้ว
อ่ะ
นั่นไง
ไหน
สีแดง
สีแดง
อุ้ย
ไม่ใช่เราแล้ว
อาจจะเป็นอาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่า
เฮ้ย จะไปบอกเขาสิ อ่ะพี่อู๋ต่อเลย
อ่ะสามคำสามค
สามคำเหรอ
อืม
เฟี้ยว
เออ
ตรงนั้นมีใคร
พูดชื่อไปเลยถ้ามันยากอะ
เฟี้ยวเฟี้ยวครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวครับ
เฟี้ยวฟ้าว
ำ เฟี้ยวครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าว
อืมเฟี้ยว
ฮะ
ฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมาก
อ๋อเฟี้ยวฟ้าวมากเฟี้ยวฟ้าวมาก
แพทเวลากระซิบมันเข้าไมค์อะลูก
เออ ไม่
แพท
พูดเล่นไงพูดเล่น
แต่เข้าหมดเลยนะ
พูดเล่น
แพทพูดชื่อด้วยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ย
พูดเล่น
จริงปะ
จริง
เฮ้ยคนนั้นมีด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย
แปลว่าแพท
พี่ป๋ออย่าทำอย่างนี้สิ
แต่ว่าแต่ไม่เป็นไร
ก้องจีโร่นะ
เชื่อใจน้องแพทเพราะ
ไม่อ่ะผมผม
มีชื่อ
spoil สองคนแล้วกัน คนแรกพี่ก้าละเออ
ไม่เอาอันนี้วงนี้ไม่ได้วงนี้
มุกนี้บ่อยแล้วมุกนี้บ่อยแล้ว
เบิร์ดน่ะเยอะนะ
อาเซฟดีกว่าพี่อู๋เชื่อไม่ได้แล้วหนึ่ง
สามคำ
สามคำเอ่อ เท่ มาก
เออ
ผมจะจะจะ
แสดงว่าวงนี้ไม่มีพี่อู๋แน่นอน
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไง
เฮ้ยพี่โห
เรื่องจริง
เออใช่
ไม่เป็นตัวเองเลยนะพี่อู๋
โอ้เป็นไรเป็นไร
เนี่ยเขาหมดจริงจังซะงั้น
ไม่เพราะว่ามีถ้าถ้าถ้าพี่อู๋ไม่ได้อยู่วงนี้น้องเซฟชมคนอื่นว่าเท่มากพี่อู๋ก็คือนอยแล้วนะเมื่อกี้หนึ่ง
โอ้ใช่
นอยแล้วนะ
แต่แต่
แต่เพฟก็ต้องชมพี่ๆคนอื่นไง
ใช่ใช่
แต่นอยแล้วนะนอยแล้วนะ
อุ้ยหน้าตึงมากเลยโบม
ไม่ไม่ผมไปฉีดโบมา
ไม่แล้วชม
โบตรงไหนอะ
ฮะ
โบตรงไหน
โบมัดโบมัดโบมัด
อ่ะอ่ะโทมัสเร็วโทมัส
สามคำไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
ไม่ spoil
เกินแล้วอันนั้นมัน
เราใช่ไหมที่ไม่รู้เรื่อง
ใช่ เราไม่บอก
อ่า
รอติดตาม เร็วๆนี้ ประกาศแล้ว
จริงเหรอ ยัง
ไม่ประกาศแบบไม่
เร็วๆนี้ประกาศแล้วนะ
ประกาศแล้ว
ผมไม่เกี่ยว
แล้ววันนั้นเรามีตารางงานปะ
เออ
ที่เท่าไหร่นะ
ต้องไปเช็คครับ ไม่แน่ใจ
ยี่อะไรนะปลายปลายเดือน
เขาบอกแล้วใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
อ๋อเคยไม่ได้
อุ้ย
ประกาศแล้วไม่ใช่หรอ ประกาศแล้ว
แต่ว่าแอบเห็นแอบเห็นตาราง
มีคนรอลุ้นเร็วๆนี้
แอบเห็นตารางงานนะ
ใช่เห็นแล้วเหมือนกัน
หยุด
ตารางงานใคร
ก่อนที่จะไปห้อง
ไม่ไม่ที่เขาประกาศไปอะ
ใช่เขาเขาไม่เขาประกาศลงไปใน
เดี๋ยวที่ไปห้องดำทั้งหมดอ่ะให้น้องก้อง spoil สุดท้าย
ผมไม่เกี่ยวครับ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
โอเคอ่ะสุดท้ายให้ฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมก็ขอฝากงาน เอ๊ะสามสองหนึ่งครับก็พวกเราขอฝากงานไอคอนสยาม Pride Out Louder สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน Pride Month นะครับ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ We wish you all the best นะครับ แล้วก็ขอฝากแก๊งพวกเราด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้าครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากกี่หมื่นฟ้าหน่อยไหม
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อว่ากี่หมื่นฟ้านะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับผมเป็นเวอร์ชัน uncut แล้วก็สามารถดูแบบ original ได้ที่ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามซีรีส์และโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็กี่หมื่นฟ้าเนี่ย
อืม
คือมันไม่ได้แบบมี fan meet แค่นี้นะ เรายังแบบมีโปรเจกต์กี่หมื่นฟ้าที่ไปญี่ปุ่นด้วย
อ่า
อ่ะแต่ขอ spoil ไว้ว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นแล้วกัน มีอีกที่เราจะได้รวมตัวกันเจ็ดคน
มีฟิลิปปินส์
นี่บอกได้เลยไหมฟิลิปปินส์อย่า
ได้แล้ว
ปารีส
แล้วมีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
มีปารีส
เออมีปารีสด้วย
ไม่มันมีอีกอันนึงที่เราไปอ่ะแต่เขายังไม่ประกาศ
อ่าเรียกว่าเรียกว่าไป
ใช่ไหม
ตามติดตามเอาที่ดูมันดี
อ๋อใช่มีอันนึงที่ยังไม่ได้ประกาศ
ใช่
อ๋อใช่ครับรอติดตามนะครับทุกคน
นี่ไงเดี๋ยว
เรียบร้อยหนึ่งข้างเข้าไปเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ก็บอกว่ากระซิบแล้วมันเข้ามา
เกือบพูดแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เมื่อกี้ก้องพูดอะไรครับทุกคนได้ยินหรือเปล่า
เฮ้ยพี่พูดได้เหรอโอเคค่ะ
จริงปะเนี่ย
ค่ะ
ใช่เข้าไหมอันนี้พูดจริง
ได้
เคย
เคยแล้วอ่ะทุกคน
เมื่อกี้ที่ผมพูดกับพี่
ขอบคุณครับ